สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับ พบกันกับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ได้ติดตามบอลเต็งเน้นๆที่ผมได้ให้ไปหน้าช่องสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับผมได้ให้ทีม ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงนะครับพบกับทีมน็องต์นะครับ คู่นี้ผมให้เพื่อนๆได้เรียกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงนะครับผมผล การแข่งขันปรากฏว่าทีมเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงนะครับสามารถ ทำผลงานได้เสมอกับทีมน็องต์ไป1-1นะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงไม่มาจริงๆครับผม วันนี้นะครับผมจะมีแนวทางฟุตบอลและบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนำมาฝากเพื่อนๆให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปดูที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับทีมอันดับบ๊วยของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทีมอันดับที่4ของตารางนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลา 22 นาฬิกาตรงนะครับหรือ 4 ทุ่มตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับ กำแพงจากสื่อต่างประเทศก็ให้ทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับ ได้เปรียบ 0.5 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันไปแล้ว 5 เกมหลังสุดนะครับ Head to Head เป็นทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 3 ครั้งนะครับและเสมอกัน 1 ครั้งและเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้ 1 ครั้งนะครับผมสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ5 เกมหลังสุดในลีกนะครับพวกเขา ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้ให้เบรนท์ฟอร์ดไป2-0นะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่กันเลยทีเดียวนะครับแต่พวกเขานะครับได้เล่นในบ้าน เมื่อไหร่ก็ถือว่าผลงานดีเมื่อนั้นนะครับจากการเล่นในบ้าน3เกมหลังสุดนะครับพวกเขาสามารถเก็บได้ถึง4แต้มนะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มเล่นในบ้านยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับ ทีม เยือนอย่างสเปอร์จะบุกมา ถือว่าทีมสเปอร์นะผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า5เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ2เสมอ1และแพ้ไปถึง2นะครับและนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเก็บชนะเหนือทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้3-1นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสเปอร์นะครับถ้าเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่นะครับฟอร์มของพวกเขาจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเกมรุกสามประสานของพวกเขาอย่างริชาร์ลิสันนะครับเกลลี่เคนแล้วก็ซอนนะครับถือว่ากำลังประสานงานกันได้ดีนะครับสำหรับแนวรุกของพวกเขานะครับผมมองว่าวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเรียกเชียร์ ทีม เยือนอย่างสเปอร์ได้เลยนะครับผมว่า ทีมสเปอร์อาจจะเฉือนมาเก็บชัยชนะเหนือทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันได้นะครับผมแต่สำหรับ ทีมเซาแธมป์ตันก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าพวกเขาสามารถชนะทีมสเปอร์ได้ในนัดนี้พวกเขาจะอาจจะหลุดจากวงโคจรของท้ายตารางได้เลยนะครับสำหรับถ้าชนะในนัดนี้นะครับแต่ยังไงผมก็มองว่า ทีมสเปอร์วันนี้น่าจะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้แน่นอนนะครับแต่ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะครับผม สามารถฟันธงได้เลยว่าคู่นี้จะยิงกันน้อยนะครับสกอร์อาจจะมี1ลูกหรือว่า1-1แต่ผมว่ามองว่าคู่นี้สกอร์จะต่ำแน่นอนนะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็ เปิดมาให้ที่สกอร์ สูงต่ำที่ 2.5 นะครับผมมองว่าคู่นี้จะยิงกันน้อยนะครับเพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกเชียร์ ด้านสกอร์ต่ำได้เลยนะครับผมว่าอาจจะมีไม่เกิน2ลูกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแนวทางสกอร์สูงต่ำก็สามารถเลือกเชียร์สกอร์ต่ำได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับหรือเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจเลือกเชียร์ฝั่งทีม เยือนอย่างสเปอร์ได้นะครับคู่นี้ผมว่ายังไงทีมสเปอร์ก็จะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้แน่นอนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากมาเป็นครอบครัวหรือว่ากลุ่มฟุตบอลของพวกเราก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @rt55 นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ @rt55 นะครับผมจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับมีกูรูหลายๆท่านนะครับคอย ชี้แนวทางบทวิเคราะห์ฟุตบอลคอยนำเล่นฟุตบอลนะครับว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดนะครับของพวกเรามีหมดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับเพื่อนๆสามารถค้นหาได้ในที่ชื่อหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ search หาได้เลยที่คำว่าหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับร่ำๆรวยๆแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ เป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอให้เพื่อนดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับร่ำๆรวยๆไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ